แม่น้ำกรรมแปรเปลี่ยนเป็นธารธรรมวารี ระลึกถึงมัญชุศรีตอนที่สอง น้ำพุคือบ่อเกิดของธารน้ำ จิตก็คือบ่อเกิดของแม่น้ำกรรม การกระทำของพวกเราในทุกวันนี้ ตลอดเวลาทุกนาทีเป็นไปเพื่อการดำรงชีพให้อยู่รอด ดิ้นรน ตื่นนอนขึ้นเพื่อต้องทนทุกข์ แม้ยามหลับนอน ก็จมดิ่งอยู่ในราตรีแห่งความทุกข์ เสมอกันทั้งกลางวันและกลางคืน จิตที่ไม่มีเวลาหยุดนิ่ง จึงไม่อาจเห็นร่องรอยการเดินทางของจิตที่ผ่านมาได้เลย แม้พฤติกรรมจะแสดงออกด้วยความโลภ ความโกรธ ความถือตัว เมื่อผู้คนไม่ยอมที่จะหยุดนิ่ง เพื่อทบทวนจิต เขาผู้นั้นย่อมรวมตัวอยู่ในสายน้ำแห่งกรรมไปตลอดกาล แล้วเราจะหาความเป็นเนื้อแท้ของใจพบได้เมื่อไหร่กัน เราเอาแต่ให้กระแสของความปรุงแต่งสาดซัดให้เราหวาดหวั่นในสายน้ำกรรม ต้องกระทบเกาะแก่ง กรรมวารีที่เชี่ยวกรากเกิดแล้วตายอีกนับครั้งไม่ถ้วน เพราะไม่เท่าทันกลโกงแห่งความปรุงแต่ง พวกเธอพยายามไปถึงปุณฑริกคันโลกธาตุอันเป็นที่สถิตแห่งบรมศาสดาไวโรจนะ พระองค์คือราชาแห่งจิต บริวารทั้งหมดในปุณฑริกคันที่นั่นก็คือสภาพอันเป็นเครื่องปรุงแต่งของจิต เมื่อใดที่เธอเท่าทันอารมณ์ทั้งมวล เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังถือกระจกเงาบานใหญ่ สะท้อนภาพที่ซ่อนเร้นให้ชัดเจน ภาพแห่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นคือความจริงของพุทธตา เมื่อเท่าทันจิต แม่น้ำกรรมที่ไหลรวมลงที่สุดจะกลายเป็นทะเลน้ำหอม อันเป็นที่สถิตแห่งไวโรจนะพุทธเจ้าทันที หากเธอเคยให้ร้าย ด่าทอ และทำทุกวิธีที่จะให้ความชั่วพอกพูน ทุกสิ่งสิ้นสลายลงได้ทันทีเพราะปัญญา นั่นแหละการกระทำของเธอกำลังทำให้พระmanshusriโปรดเธอไปสู่ฝั่งแห่งโพธิได้อย่างแน่นอน นี่คือการเปลี่ยนแปลงกรรมด้วยธรรมปัญญาของพระmanshusriโพธิสัตว์ ธรรมนิยายมหายาน คนธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง ใครด่าฉันก็รัก ใครให้ร้ายฉันก็รัก ใครรักฉันก็ยิ่งรักตอบมากยิ่ง ไม่ใช่อะไร เพราะฉันรอที่จะพาเธอไปสู่ความหลุดพ้น นี่แหละฉันmanshusriเอง